ัลโหลสบายดีเมื่อนี้สิพามาทักลายง่ายๆเนาะลายบุยากเนาะลายนี้เม่นห้เฮาหิดตรงแปดตรงบวกหนึ่งเนาะคอยสิเฮดแปดตรงสองเทือแปดสองสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดเนาะหลังจากเฮาหิดตรงได้ตามความยาวที่เฮาต้องการแล้วเนาะแถวทําอิดแถวที่หนึ่งจะเป็นแถวทั้งหน้าแม่ให้เฮาทักลงหนึ่งตรงหลังจากนั้นให้เฮาปุดออกสองตรง เอาไม้โอดใส่กล้องนี่เนาะแล้วก็ทักสองตรงนีพรมกันหลังจากนั้นเอาเล่นกอมาทั้งหน้าและทักลงสามเท้อหลังจากนั้นเอาเล่นกลมาทั้งหน้าทักลงสองตรงพรมกัน แล้วก็ทักลงหนึ่งตรงวันแบบนี้ให้เฮากลับคืนไปตัวดาวคืนเนาะไปเริ่มต้นใหม่ปุดออก2ตรงเอาไม้สดใส่กล้องเนี่ยเนาะแล้วก็ทัก2ตรงนี้พ่อมกันเอาเลนก็มาทางหน้าทักลง3ามตรง เอาเลนกลมาทางหน้าทักลงสองตรงพร้อมกันเหลือตรงหนึ่งนะทักลงบัดนนี้แถวที่สองจะเป็นแถวทางหลังเนาะแถวทางหลังทุกๆแถวทางหลังไม่ให้ห้าทักทักขึ้นจนหมดแถวเลย ต่อมาจะเป็นแถวที่สามแถวทั้งหน้าเนาะแม่ในเฮาทักลงสองตองพร้อมกันหลังจากนั้นเอาแล่นกลมาทั้งหน้าทักลงหนึ่งตรงเอาแล่นกลมาทั้งหน้าปุดออกสองตรงเนาะแล้วก็ทักลงหนึ่งตรงและเอาสองตรงที่เฮาปุดออกเนาะ มาควบใส่ตรงทำอิบนี่แบบนี้บันนี้ให้เฮากลับคืนไปตัวดาวคืนเนาะเอาแล่นก็มาทางหน้าทักลงหนึ่งเอาแล่นก็มาทางหน้าปุดออกสองตองแล้วก็ทักลงหนึ่งตองเอาสองตองที่เฮาปุดออกกันมาควบใส่ตรงทำอิบนี่เนาะแล้วก็ กับคืนไปตัวดาวคืนเนาะเอาแล่นก็มาทางหน้าทักลงหนึ่งตรงเอาแล่นก็มาทางหน้าป,ออหนา,นหาปุดออกสองตรงทักลงหนึ่งตรงเอาแล่นตัวที่เ้าปุดออกสองตรงมาควบใส่ตรงทําอิดเนาะมันจะเหลือสามตรงสุดท้ายเนาะหนึ่งสองสามไม่ได้หาเอาแล่นก็มาทางหน้าเนาะทักลงหนึ่ง มันจะเหลือสองตรงสุดท้ายเนาะให้แม่ให้ใหเฮาเอาเล่นก็มาทั้งหน้าแบบสิแล้ทักลงสองตรงนี่พร้อมกันแบบนี้เนาะวันนี้แถวที่สี่แถวทั้งหลังเนาะไม่ให้เฮาทักขึ้นจนเมื่แถวเลย เวลาเราทักออกมามันก็จะเป็นแบบสีเนาะทางด้านหน้าเวลาเราทักออกมามันก็จะเป็นลายแบบสีเนาะลายแน,นีนี่อันนี้จะเป็นทางด้านหน้าเนาะอันนี้จะเป็นทางด้านหลังลายนี้งนะ่ายๆเนาะลายนี้มีแต่สีแถวเนาะโอเคหวังว่าเพื่อนๆทรงสีมากลายนี้เนาะ